สวัสดีครับผมครูเป้งนะครับและนี่คือ ด็อกเตอร์ ชัว Channel ครับวันนี้เราจะมา unbox สินค้านะครับที่เราเพิ่งสั่งมาจากเว็บ Lazada นะครับเป็นเมาส์เพื่อสุขภาพนะโดยปกติทั่วไปแล้วนะครับเวลาที่เราจับเมาส์นะครับเราจะจับในลักษณะของการคว่ำมือใช่ไหมครับอ่ะนี่คือเมาส์ของผมนะอ่ะเราจับอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวานะครับแต่ว่าเมาส์ตัวนี้นะครับเราจะจับในลักษณะนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยละกันนะครับอ่ะนะครับโอเคนะเมาส์ยี่ห้อ Delux นะครับเท่าที่ผมดูนะในลักษณะของกล่องนะครับเขาไม่น่าจะใช่ของแท้นะเห็นไหมอ่าเห็นไหมครับเขาบอกนะนี่นะครับเราจับอย่างนี้นะครับเมาส์ทั่วไปจับอย่างนี้ทำให้อะไรเนี่ยข้อมือบิด <laughs> อะไรสักอย่างหนึ่งของเขานี่แหละนะโอเคนะครับด้านหลังของกล่องนะครับก็จะบอกว่าปุ่มไหนทำอะไรนะครับอ่าในเรื่องของพอร์ตชาร์จเนาะอ่าแล้วก็ตัวเอาไว้ connect กับพอร์ต ยู เอส บี คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อที่จะให้เมาส์กับคอมพิวเตอร์นั้นลิงก์กันนะอ่ะนี่คือการตัวบอกสเปคเนาะ
Two thousand years later.
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในเลยนะครับโอเคนะข้างในนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับในกล่องนี้นะดูกล่องก่อนนะคุณดูดิผมว่าไม่ใช่ของแท้ดูจากกล่องก็รู้อ่ะเออนะครับกล่องแบบงานหยาบมากนะครับอ่าพลาสอ่าคล้ายๆว่ากระดาษแบบกระดาษแบบกากๆอ่ะโหลๆอ่ะนะครับตัวนี้จะเป็นสายชาร์จนะเป็นสายชาร์จนะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับโอเควางไปก่อนนะครับแล้วก็ไอตัวนี้น่าจะเป็นที่รองข้อมือนะครับอ่าในลักษณะนี้ไงใช่ไหมอ่านะครับลองอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนนะครับและก็โอ้โหดูลักษณะการห่อแพ็กเกจนะครับของสินค้าแบบโหรับไม่ได้จริงๆเนาะโอเคนะครับห่อห่อกันมาอย่างนี้เลยนะอ่าห่อกันมาอย่างนี้เลยนะครับลักษณะโดยรวมนะครับของเมาส์นะเรามาดูที่พลาสติกนะครับที่เขาใช้ในการออกแบบผมบอกเลยว่าแบบมันเป็นพลาสติกงานคลองถมอะนะครับตัวนี้นะในเรื่องของปุ่มในเรื่องของที่กันลื่นที่กันลื่นจับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นพลาสติกกากๆนี่แหละนะครับอ่ะนะลักษณะของการใช้งานเขาจะเขาจะอยู่อย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วกันนะมาดูอีกข้างในมีอะไรบ้างอ่าข้างในก็จะมีคู่มือนะครับแผ่นเดียว สองหน้า อ่า นะครับ ไม่ต้องดูแล้วกันนะ ไม่มีอะไรนะครับ ในกล่องจบนะครับ โอเค นะ อ่ะ นะ เมาส์นะครับ เรามาดูด้านบนนะครับ ด้านบนมีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มครับนะ เป็นปุ่มในการเพิ่มนะเพิ่มลดค่า Dpi ของเมาส์นะครับ นะ แล้วก็ด้านข้างข้างขวานะครับ จะมีปุ่มกดนะครับ คลิกซ้าย คลิกขวา แล้วก็ scroll เมาส์ นะครับ scroll เมาส์ก็กดได้นะ สรุปแล้วตรงนี้จะมี สาม ปุ่มนะครับ ด้านบนมี หนึ่ง ปุ่มนะครับ และก็ด้านข้างซ้ายนะครับนะ ด้านข้างซ้ายจะมีปุ่ม next กับปุ่ม back นั่นแหละนะ ที่เราเราใช้กันนะครับ ในเมาส์ทั่วไปนะครับ โอเค ลักษณะ โดยรวมนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ด้านบน เห็นไหม อ่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะ ด้านล่างเขาจะมีตัว Connect กับคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้เอาไปเสียบที่พอร์ต ยู เอส บี นะครับของคอมพิวเตอร์นะ และก็ ตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับ สวิตช์เปิดปิด แล้วก็ อ่ะ นี่จะเป็นพอร์ตชาร์จนะครับ ยู เอส บี Type C เห็นไหม อ่ะไม่ค่อยสว่างเลยอะนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาประกอบตัวนี้เข้าไปนะครับ เขา ต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะเขาต้องอยู่อย่างนี้แหละนะ โอเคนะครับเขามีร่องของเขาอยู่นะอ่าตรงนี้มันจะเป็นเขี้ยวที่เอาไว้ล็อกอ่าโอเค ในกล้องน่าจะเห็นนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็เป็นเขี้ยวเหมือนกันนะครับ เขาจะล็อกกับ สอง จุดนี้นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะล็อกกับตรงนี้ นะครับ เวลาใส่นะครับ คว่ำลงก่อนนะ แล้วดันนะครับ ดันเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวพังนะ เห็นไหม เข้าแล้ว นะโอเคนะครับ เวลาจับก็อย่างนี้นะครับ เห็นไหม อ่ะ รู้สึกปวดมือไหม ไม่รู้ดินะครับ แต่แต่ไม่ชินเลยนะ ไม่ชินเลยอะแต่ลักษณะการจับมันก็มันก็เป็นปกติทั่วไปกับเวลาที่เราวางมือใช่ไหมครับ ปกติแล้วเวลาที่เราวางมือนะครับ เราจะไม่วางอย่างนี้ใช่ไหมเราจะวางอย่างนี้ใช่ไหมครับเช่นเดียวกันนะครับ เมาส์ตัวนี้ก็ออกแบบมานะครับ เพื่อให้เราจับเมาส์ในลักษณะของการวางมือปกติของเรานั่นเองนะครับ อ่านี่ปุ่ม back ปุ่ม next นะครับ เพิ่มค่า Dpi นะครับ คลิกซ้าย คลิกขวานะครับ scroll เมาส์นะ อ่าเห็นไหม เมาส์ทั่วไปเราจับอย่างนี้ใช่ไหม นะเห็นไหมครับ เมาส์ทั่วไปนะ แต่เมาส์นี้เราจับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดใช้งานดูไหม อ่า นี่สวิตช์เปิดเนาะ ไม่มีไฟอะไรเลย <laughs> ไม่มีไฟอะไรเลยจริงๆนะครับ มีแค่เมาส์โดดๆเลยนะครับ นี่ด้านข้างด้านบน ซ้ายขวาด้านหน้า ด้านหลังไม่มีไฟอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะโอเคปิดลงไปนะใช้งานได้อยู่ นะครับ ลักษณะการจับของเขาก็อย่างนี้เลยนะ โอเคนะ สำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับของการสั่งเมาส์ตัวนี้ไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ unbox สินค้านะครับอาจารย์ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจาก ด็อกเตอร์ชัวร์ Channel ครับ ขอบคุณครับ